หนาว หนาวมาก หนาว
พูดอะไรไม่รู้
ดูที่ซับไตเติลนั่น
หนาว
อะไร
หนาวไอ้ยานุ่งมา
อยากอะไร
หนาว
อยากนอนอ่ะเล
มี
อะไร
ยุง ยุง
ยุง ยุงทำไม
ห้ามีงุยง
โอ้ยถ้าจะบ้า
ยุง
เป็ด หน้าปะ ว่าแล้ว เออมา
หนาวอยากร้อน
เล
งุยไง อันนี้ เรามัสงอส
มึงบ้าป่ะเนี่ย เออ
คือไทย นู่นน่ะสับนอนนี่เมื่อกี้ ไอ้งุยปอไอ้นอไอ้ งุยปอกจะมากันในปอกจะไอ้หน่อยนก อ่างุยยัลเอล ใน ในยามบลดักงอกแกรงะ งุยยัลในโอ้โหซ้ำ